การแก้บนของฉันจะเป็นอย่างไร การที่ฉันเป็นติ่ง NetJames จะเป็นอย่างไร นี่ไปดูกันจ้ะว่าฉันจะเต้นออกมาเป็นอย่างไร ด้วยชุดนี้เลย ชุดจาก Blackdaisy
Hit it, boys.
อ่าสวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตุ๊ดหาทำอีกครั้งนะจ๊ะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าที่เราสั่งไปนะจ๊ะ จาก เจ้า JamesSu ของดูมันดินั่นเองนะจ๊ะ ก็เราจะมาดูกันว่าสินค้าที่เราสั่งไปคืออะไร นี่เลย คือเสื้อ Blackdaisy แบรนด์ของ JamesSu นั่นเองนะจ๊ะ เราก็จะมาดูกันว่าเสื้อตัวนี้ใส่ออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะ เราสั่งไปเป็น free size นี่ แล้วก็ล่าสุดแบรนด์ก็มีการทำสินค้าชิ้นต่อไปต่อนะ ก็คือหมวกนั่นเอง แต่เราจะมารีวิวเสื้อให้ดูนะว่าเสื้อ Blackdaisy เนี่ยเป็นอย่างไร เราสั่งไปเป็น free size ก็คือเนื้อผ้าก็คือเนื้อผ้านุ่มมาก ก็คือเนื้อผ้าดีเลยแหละ แล้วก็อุ้ยเสื้อเท่มาก นี่ มีทั้งด้านหน้านะจ๊ะ แล้วก็ด้านหลังด้วย ด้านหลังก็จะเป็น ลายนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นลายนี้เหมือนกันเนาะ แต่ด้านหลังจะใหญ่กว่า เราไปดูกันว่าใส่แล้วจะเป็นอย่างไร ฟุบ
Few moments later.
อ่า นี่เราก็เปลี่ยนเสื้อมาแล้ว อย่างเท่ นี่เลย ด้านหลัง ก็จะเป็นเจ้าตัว สไมลี่ แต่ว่าเป็นแบบว่า dark หน่อยๆนะ แล้วก็ นอกจากเราจะมาอวดเสื้อกันแล้วนะจ๊ะทุกคน เราก็จะมา เต้นแก้บนด้วยจ้า เพราะเราไปบนไว้ว่าถ้าเราได้ photobook ของ NetSiraphop จากงานวันเกิดนะ อันนี้ เราก็จะเต้นเพลงมูเตลูลง YouTube นั่นเอง ซึ่งมูเตลูก็เป็นเพลงที่เน็ตแสดงใน DMDLAND นั่นเองตอนเป็นเพลงโชว์เดี่ยวนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่ง photobook เล่มนี้นะจ๊ะ ก็จะมีทั้งหมด ห้าร้อย เล่ม แล้วก็มีลายเซ็นของเน็ตด้วยจ้า เออ การแก้บนของฉันจะเป็นอย่างไร การที่ฉันเป็นติ่ง NetJames จะเป็นอย่างไร นี่ไปดูกันจ้ะว่าฉันจะเต้นออกมาเป็นอย่างไร ด้วยชุดนี้เลย ชุดจาก Blackdaisy ไปดูกันจ้า
ผมลิขิตจะทำให้ใจหากันเจอ แต่เธอไม่ต้องรอเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอ เอ๊ะถ้าฉันยังไม่ชอบต้องชง เอ๊ะถ้าฉันไม่ใช่ต้องลองแบบนี้ไม่เล็กก็ด้วยกลไม่เวทก็ด้วยมนต์เย้มูเตลูจงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าผมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันที มูเต
สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะ กดคอมเมนต์หรือว่ากด subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้วิกหรือว่าอยากให้วิกทำคอนเทนต์อะไรแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เลย
ใช่
สวัสดีครับ เป็นรุ่นพี่อาสามมาเนี่ยโอ้ย
ใช่ชื่อวิกนะเราชื่อวิก
ชื่อวิกโอเคครับผมสวัสดีครับพี่วิก
อ่าชื่อเนเราชอบดูเธอไลฟ์สดกับนะ
โอ้ยดีใจมากนี่ดีใจมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่
ขอบคุณค่ะ คนถัดไปค่ะ แอคแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม แอคที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไปโพสให้เจมส์ดู